เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาที่เป้าบ้านมือสองพร้อมที่ดินนะครับ ราคาถูกด้วยนะครับ เมื่อเทียบกับสเปคบ้านเทียบกับขนาดที่ดินนะครับ หลังนี้เป็นบ้านพร้อมที่ดินเหมาะสำหรับพักอาศัยการเดินทางสะดวกครับสไตล์โมเดิร์นแท้เลยนะครับ หลังนี้ ตกแต่งอย่างสวยนะครับปูหินกาบทั้งหลังครับ นะครับเนื้อที่ถึง เก้าสิบเก้า ตารางวาเลยนะครับ เกือบหนึ่งงานขาดแค่วาเดียวได้หนึ่งงานแล้วนะครับ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกนะครับ ใกล้แหล่งความเจริญ จากตลาดเพียงแค่ หกร้อย เมตรเท่านั้นเอง ห่างโลตัสเอ็กเพรส เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร เข้าออกได้หลายเส้นทางด้วยนะครับ พิกัดนะครับ อยู่วังสามหมอนะครับ จังหวัดอุดร และก็มี จี พี เอส อยู่ที่ใต้คลิปด้วยนะครับ เผื่อท่านใดต้องการทราบตำแหน่งที่แน่นอนก็เปิดเข้าไปดูกันได้นะครับ หรือถ้าท่านใดอยากติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูที่ก็สายตรงถึงเจ้าของได้เช่นกัน เบอร์โทรใต้คลิปเหมือนเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปครับ ตอนนี้ก็มาดูภายในตัวบ้านกันรอบๆก่อนครับ สภาพดีนะครับ สภาพสวยเหมือนใหม่เลยครับ นิ่งๆนะครับ สวยทั้งภายในภายนอกเลยครับ ภายในก็สวยงามสวยหรูเอกสารสิทธิ์โฉนดถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ